สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการเล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่ง วันนี้วันที่ 2 เมษายนค่ะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อีกทั้งรัฐบาลยังกำหนดให้เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยด้วย วันนี้จะพาคุณผู้ชมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ 2 และลำดับที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระโสธรกนิษฐภคินีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงจัดตั้งโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ในชนบท โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพอนามัย และแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ทรงเอาพระทัยใส่ในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกหมู่เหล่า นอกจากนี้ พระองค์ยังสนพระทัยงานศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างยิ่ง ทรงเป็นวิศิษฏศิลปิน ผู้มีอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะหลายแขนง และยังทรงอุปถัมภ์ค้ำชูศิลปิน ทรงส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้รุ่งเรืองต่อเนื่องมายาวนาน คณะรัฐมนตรีได้มีมติประกาศให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพให้เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยตั้งแต่ปี 2528 เป็นต้นมา
เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ